สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ พบกับคุณครูปุยเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูปุยจะมาทบทวนในเรื่องอะไรนั้น ติดตามต่อไปได้เลยค่ะ ปุยจะมาทบทวนในเรื่องของหน่วยที่ 1 นะคะ เป็นเรื่องการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะ นักเรียนเนี่ยได้ดูวิดีโอกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมที่ 1.1 สังเกตสิ่งต่างๆได้อย่างไรค่ะ ครูจะมาทบทวนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เผื่อบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ กิจกรรมที่ 1.1 ค่ะ สังเกตสิ่งต่างๆได้อย่างไร เราได้เรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ ในเรื่องของทักษะในการสังเกตจากครั้งที่แล้ว เราได้เรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ เรื่องทักษะการสังเกตในครั้งที่แล้ว ครูขอถามทบทวนหน่อยค่ะว่า ทักษะการสังเกตเนี่ย ใช้อะไรเป็นสิ่งสังเกตได้บ้างคะ ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 นะคะ และนอกจากนี้ก็ยังใช้อุปกรณ์ต่างๆในการช่วยในการสังเกตได้อีกนะคะ ในกิจกรรมที่ 1.1 นะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนตามไปได้เลยค่ะ ในหน้าที่ 5 นะคะ ทำกิจกรรมนี้เพื่อฝึกทักษะการสังเกต โดยสังเกตลักษณะของอะไรคะ ไรทะเล โดยใช้ตาเปล่า และใช้แว่นขยาย เพื่อเปรียบเทียบข้อมูลที่ได้จากการสังเกตค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทดลองนะคะก็คือ ได้แก่ไรแดงหรือจะใช้ไรทะเลก็ได้นะคะ อุปกรณ์ที่ 2 เป็นจานหลุมสีขาว ใช้หลอดหยดค่ะ และแว่นขยาย เรามาดูความรู้เกี่ยวกับเรื่องไรทะเลนะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งได้เลยว่าไรน้ำเค็มนะคะ ไรทะเลหรือไรน้ำเค็มเนี่ยจัดเป็นสัตว์น้ำชนิดหนึ่งนะคะ ลักษณะเป็นสัตว์ที่มีตัวสีน้ำตาลแดงหรือสีน้ำตาลส้มค่ะ ลำตัวเรียวยาวคล้ายใบไม้นะคะ เป็นอาหารหลักของสัตว์น้ำขนาดเล็กนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถใช้ในอุตสาหกรรมการประมง และการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำได้นะคะ นี่คือความสำคัญของไรทะเลหรือไรน้ำเค็มนะคะ ซึ่งเป็นสัตว์น้ำขนาดเล็กนะคะ เราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะคะ ทำอย่างไรนะคะ เรามาดูว่า การทดลองนี้ทำอย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยเป็นการสังเกต ลักษณะของร่างกายนะคะ โดยสังเกตด้วยตา และ สังเกตโดยใช้แว่นขยายค่ะ สังเกต ไรแดงหรือว่าไรทะเลก็ได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งหรือนักเรียนอาจจะสังเกตตัวอะไรคะ มดก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อสังเกตเสร็จแล้วมาบันทึกผลและวาดรูปค่ะ ต่อไป อภิปรายลักษณะที่สังเกตได้นะคะ เช่น มีขนาดตัวเป็นอย่างไร สี รูปร่างค่ะ และร่วมกันอภิปรายเกี่ยวกับประโยชน์ของการใช้แว่นขยาย นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเล่มที่ 1 หน้าที่ 7 ควบคู่กันไปด้วยนะคะ มีใครทำแล้วบ้างเอ่ยสำหรับคนที่ทำแล้วเก่งมากเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำกิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนทำไปพร้อมๆกับครูได้เลยค่ะ ผลการสังเกตในตารางแรกนะคะ ลักษณะของโดยใช้ตาเปล่าของตัวอะไรนั้นครู จะใช้ไรทะเล โดยใช้ตาเปล่า เมื่อครูใช้ตาเปล่าดูไรทะเลนะคะ จะมีลักษณะ ประมาณนี้เลยของครูนะคะ ต่อไปจะเป็นลักษณะของไรทะเล ที่ใช้แว่นขยายนะคะ เมื่อครูส่องแว่นขยาย ก็จะปรากฏไรทะเลที่มีความชัดเจนละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ จะพบว่า ไรทะเลเนี่ยจะมีตาด้วยค่ะ แล้วก็มีลำตัวเรียวยาวมีหางนะคะ ก็คือ แว่นขยายเนี่ยช่วยในการสังเกตข้อมูลให้ชัดเจนและละเอียดมากกว่าการสังเกตด้วยตาเปล่าเลยนะคะ ต่อไปนักเรียนตอบคำถามในฉันรู้อะไร ในแบบฝึกหัดเล่มที่ 1 หน้าที่ 8 ถึงหน้าที่ 9 เลยค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อที่ 1 กันเลยค่ะ การสังเกตลักษณะของสิ่งต่างๆด้วยตาเปล่า และใช้แว่นขยายทำให้ได้ข้อมูลเหมือนและแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เพราะจะมีคำมาให้ 4 คำด้วยกันนะคะ ได้แก่สี ขนาด รูปร่าง ส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ จากการสังเกตลักษณะของไรทะเลนะคะ ในการทดลองนี้เราใช้ไรทะเล ด้วยตาเปล่า และใช้แว่นขยายพบข้อมูลที่เหมือนกันคืออะไรคะ เมื่อกี้เลยจากดูด้วยตาเปล่า และก็ใช้แว่นขยาย มีอะไรบ้างคะ ได้แก่ สีและ รูปร่างของมันนะคะ รูปร่างมีขนาดที่ใกล้เคียงกันเลย แล้วก็มีสีที่เหมือนกัน ต่อไป จากการสังเกตลักษณะของไรทะเลด้วยตาเปล่าและใช้แว่นขยาย พบว่าข้อมูลที่แตกต่างกันคืออะไรคะ สีและรูปร่างไปแล้วเหลือ ขนาดแล้วก็รายละเอียดของส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองนะคะที่มีความแตกต่างกัน ต่อไปข้อที่2ค่ะการใช้แว่นขยายช่วยในการสังเกตมีประโยชน์อย่างไรคะ มันจะมีคำไหม4คำหยาบละเอียดชัดเจนไม่ชัดเจน การใช้แว่นขยายช่วยในการสังเกตสิ่งต่างๆมีประโยชน์ก็คือทำให้ได้ ข้อมูลที่ ชัดเจนและละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่3จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการใช้แว่นขยายในการสังเกตลักษณะของสิ่งต่างๆคะ ได้ข้อมูลที่เหมือนกันคืออะไรแล้วเอ่ยเมื่อกี้ สีและรูปร่างของไรทะเลนะคะต่อไปได้ข้อมูลที่แตกต่างกันก็คือ ขนาดและรายละเอียดของส่วนต่างๆของร่างกาย ดังนั้นการสังเกตโดยใช้แว่นขยายจะได้ข้อมูลที่มีความ ชัดเจนและละเอียดกว่าการสังเกตด้วยตาเปล่านั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่4จากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไร การใช้แว่นขยายช่วยในการ สังเกตลักษณะของสิ่งต่างๆค่ะ ทำให้ได้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่มีความชัดเจนและละเอียดมากยิ่งขึ้นเลย ไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับคำถามที่หนังสือให้นักเรียนตอบเนี่ยไม่ยากเลยค่ะสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการสังเกตในครั้งนี้นะคะพบว่าการสังเกตเนี่ยนอกจากใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5อย่างแล้วก็ยังสามารถใช้เครื่องมือมาช่วยในการสังเกตนะคะเครื่องมือนั้นเนี่ยก็คือแว่นขยายใช่ไหมคะ เพื่อให้ได้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่มีความชัดเจนและละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ นักเรียนยังจำได้อยู่ไหมคะว่าเครื่องมือใดที่ช่วยในการ สังเกตเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนอกจากแว่นขยายมีอะไรอีกคะ กล้องส่อง ทางไกล อะไรอีกเอ่ย กล้องจุลทรรศน์นั่นเองค่ะเก่งมากสำหรับคนที่ตอบได้นะคะ ก่อนที่จะจากกันวันนี้นะคะครูขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนนะคะแล้วก็หมั่นดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะเวลาไปไหนก็ล้างมือบ่อยๆนะคะและสวมแมสตลอดเวลานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ